ที่ 6 ครับเป็นมวยหญิงพิกัด 110 ปอนด์ แสนงามกำนันเชษฐ์เมืองชนนะครับพบกับนักมวยจากคีร์กิสถานฟาริดาอันดูเอวาครับ
แม่หายากโอ้ยถีบหน้าเลยครับ นี่
แข้งขานี่เร็วปรูดปาดปรูดปาดเลยครับต้องระวังนะครับโดยเฉพาะ front kick
กว่าจะปรับตัวมาเป็นมืออาชีพ นี่ครับดูศอกสนับแข้งนะครับสวมเฮดการ์ด
โอ้ดูจากการวนมวยนี่ไม่ธรรมดานะครับฟาริดาอันดูเอวาครับแสนงามครับ ต้องออกแรงไล่ล่าหน่อย โอ้โหดูครับลูกบิดซ้ายแข้งขวาดีครับโอ้โหลงทุนเกี่ยวครับเททิ้ง
อย่างที่เรียนไว้ เอาคืนครับเสียงคุณแม่มาแล้วครับ เยี่ยวเยี่ยวโอโออยู่ครับ ขวาบวก
แม่ถือว่าถูกคู่เลยครับคู่นี้ครับอาวุธออกคล้ายๆกันครับทรงมวยคล้ายๆกันอยู่ที่จังหวะแล้วครับ
สำเนาถูกต้องครับ ทุกครั้งที่ลูกสาวขึ้นบนสังเวียนโอ้ยเจอมา
รอคอยจังหวะที่แสน้งามพลาดครับ
โอ ย แต่ว่าโดนกระชากเหลี่ยมกระตุก
ต้องหาตัวให้เจอครับแสนงามครับเพราะว่าฟาริดานี่ออกเร็วจริงๆโอ้โห 1-2 ครับเต็มหน้า
โอ้ยโดนต่อยครับเต็มๆเลยครับแม่
ดูจาก footwork ครับ เข้าว่องไวนะครับ 1-2 เข้าหน้าแสนงามอาศัยความรวดเร็วแล้วครับยกนี้ อาจจะต้องอดทนนะครับฟาริดาวันนี้
ยืนต่อกรได้ขนาดนี้ต้องชื่นชมนะครับ
โอ้โหดูครับวงในดูด้วย
โอ้โหวิ่งเข้าไปเจอ 1-2 ของฟาริดานะครับ แต่ว่าลูกนี่ครับลูกเหลี่ยม
ว่ากันใหม่ครับ ได้กันคนละแข้ง เริ่มเดินเร็วเลยครับแสนงามครับเริ่มจะเปิดเกมเร็วสายหลุดครับเจอฮุกซ้าย มาเป็นชุดนะครับอาวุธของแสนงาม
แต่ว่าแสนงามเนี่ยตันกว่าเยอะแล้วครับดูครับ ครับ
ถึงตัวแล้วครับแสนงาม อุ้ยยังมาตี
ทำสิครับ นี่ครับเจอศอกซ้ายหน้านี่แหละครับโอ้ย
เมาครับเมาแล้วเมาได้ครับแสนงามครับ
โอ้
ยังกัดฟันเดินเข้าหาโอ้โหแข้งซ้ายดีครับ
นี่แหละครับมวยไทยมันอยู่ทุกอนูขุมขนจริงๆครับของฝ่ายนักมวยเก่าครับ แต่ว่าชอบในกีฬามวยครับเลยส่งเสริมให้ลูกๆนี่ชกมวยซะเลยครับ
ดูเหมือนว่าจะมั่นใจขึ้น
ขุนก็ได้บูก็ได้แม่ไปยกเท้า
เข้ามาครับแข้งซ้าย เข้ามาขวาคอ ยังตีไม่ได้ครับฟาริดาอ้าวไม่ยอมปะทะซะแล้วครับแสนงามครับลูกทีบ โอ้โหโดนหมัดครับไปปลายหมัด
แม่ออกมาเล่นเชิงครับ ดัก
Red Corner Thailand แสนงามกำนันเชษฐ์เมืองชนนะครับผมผู้ชนะของคู่6วันนี้ครับ